เกิดมาจนดิ้นรนอยากมีทุกวันทุกวีนั่งคิดแต่หวย เกิดมาจนดิ้นรนอยากรวยหาเจ้าพ่อช่วยบอกหวยให้แทงดวงสวยเพราะโดนหวยหลอกหวยออกทุกทีนาแห้ง เรือกสวนอะไรวอดวายไปหลายแปลง นานายร้อยไรกว่ากว่างวดหน้าเห็นต้องขายแบ่ง เลขดีงวดหน้าหนึ่งห้ามันน่าแทงเออเลขดีงวดหน้าหนึ่งห้ามันน่าแทงสู้ทนเมียแช่งก็เพราะแทงแต่หวย
สาธุท่านเจ้าพ่อที่เคารพลูกช้างโดนกินเรียบไปอีกแล้วล่ะครับเจ้าพ่อ
เอ็งมันเซ่อนี่ช่วยไม่ได้ข้าบอกให้เอ็งตรงๆเอ็งก็ไม่แทง
เอ๊ะก็ท่านเจ้าพ่อให้ลูกช้างดูแมวหนึ่งตัวกำลังกินข้าวหนึ่งกอง ลูกช้างก็คิดว่าแมวหนึ่งตัวนั้นมีสี่ขาข้าวอีกหนึ่งกองเป็นห้าลูกช้างเลยแทงหนึ่งห้าแต่มันดันไปออกเก้าเก้านี่ครับท่านเจ้าพ่อ
เอ็งไม่เอาหางรวมไปด้วยนี่นะ
เอาหางไปรวมแล้วมันก็ไม่พอเก้าเก้า
ก็เอาหูรวมเข้าไปอีกสิไอ้เซอร์
หูทั้งสองหูมันก็ไม่พอเก้าเก้าหรอกครับ
อ้ว ขนแมวอีกมีตั้งเยอะแยะก็เอามารวมมันพอสิเฮ้ย
เออจริงๆครับท่านเจ้าพ่อท่านเจ้าพ่อให้แม่นเหมือนตาเห็น ผมเซ่อเองแล้วงวดนี้มีอะไรครับ
งวดหน้าเหรอ
ครับ
จดจอ แทงเท่าไรวอดวายถูกกินแทบชักแดดินหมดสิ้นมันแสนสวยกินไม่กลัวแก้ตัวอยากรวยเจ้าพ่อจะช่วยให้รวยก็เข้าที่ วัวควายนี้ขายดีกว่า เอานาจำนองเจ้านี้ซื้อหวยจนสิ้นจะกินแทบไม่มี จอจอเจ้าพ่อบอกไป ดีใจหวังรวยเต็มที่ ทุ่มแทงเจ็ดเจ็ดเด็ดเด็ดเป็นเลขดีเออต้องมาเจ็ดเจ็ดเด็ดเด็ดในงวดนี้หวังจะทอนนี้ถ่ายหน้าซื้อที่คืน
ท่านเจ้าพ่อครับ
อืม
ลูกช้างถูกกินเรียบอีกแล้ว เพราะเชื่อท่านเจ้าพ่อนั่นแหละ ท่านเจ้าพ่อไม่น่าหลอกลูกช้างเลย
ข้าหลอกเองที่ไหนอีกล่ะ น้อยดูถูกเจ้าพ่อเหรอ
ทำไมจะไม่หลอกเจ้าพ่อบอกงวดนี้ออกจอจอไอ้ผมก็ทุ่มแทงเจ็ดเจ็ดจนหมดตัวแต่เลขที่มันออกมามันศูนย์ศูนย์นี่ครับเจ้าพ่อ
แล้วไง ข้าไม่ได้หลอกและก็บอกไม่ผิดอีกด้วย
ไม่ผิดยังไง
ไม่ผิดสิจอจอมันก็จุนจุนไงล่ะบอกให้เจ๋งๆเองไม่น่าโง่นี่นะ
เอออย่างนี้นี่เอง แหมเสียดายไม่น่าคิดผิดเลย
อืม ทรัพย์มากมายถูกไฟโลภลงเผาเฮียนเตียนลงไม่เคยจะได้คืนวอดมาลายดังไฟไม่ฟืนทุกตรมคมคืนไม่เคยคืนฟื้นตัว ตรอมใจโทษใครในเล่า ตัวเรานี้เองมันชั่วเขาชักจูงเล่นไม่เป็นตัวของตัว จึงเตือนเพื่อนพ้องน้องพี่ อยู่ดีๆอย่ารีทางชั่วหวังรวยงวดหน้าจะพาตามมืดมัวเออคืนไปลงเล่นจะเป็นคนสิ้นตัวรักดีห้ามจัวรักชั่วห้ามเศร้าเออ
โอ้ยอยากจะผูกคอตายหมดกันหมดตัวงวดไหนงวดไหนก็กินเรียบหัวควายไล่นาไม่มีเหลืออีกแล้ว
อย่าเสียใจไปเลยลูกเอ้ยผิดเป็นครูเขาว่าแก้ตัวใหม่สิลูกตอนนี้เองยังมีอะไรเหลืออยู่อีกบ้างล่ะ
ตอนนี้ลูกช้างก็เหลือขวานอยู่เล่มเดียว
อ้าว
จะถวายเจ้าพ่อเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เล่นขวานก็ข้าเฉยเลยข้าเจ้าพ่อทองหยิบนะเนี่ยข้ามีฤทธิ์เหาะได้ดำดินได้หายตัวได้อยู่ยงคงกระพันนะอย่ามากำแหงกับข้านะ
ดีดีอยากจะดูฤทธิ์เจ้าพ่ออยู่ทีเดียวอ้าวแล้วนั่นเจ้าพ่อต้องวิ่งหนีทำไมล่ะ
เออเหาะข้าก็เหาะได้หายตัวก็ทำได้ดำดินก็ทำได้กับอีแค่วิ่งแค่นี้ทำไมข้าจะทำไม่ได้ ไปก่อนเลยหนูงวดหน้าศูนย์เจ็ดนะ